สวัสดีครับ ผมเจฟ Administrator นะครับ โอเค เดี๋ยว มาแก้ข้อสงสัยไอ้วิธีสร้างแก๊งกัน ว่าทำไม มันต้องสร้างในบ้านใช่ไหมเอาโอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลย ตอนนี้ไม่มีแก๊งนะครับ ผมไม่มีแก๊งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ ความจริงเงินในเกมถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ ก็ เดี๋ยว buy house ไปเลยนะ ตอนนี้ก็เจอบ้านแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวกด buy ก่อน อ่ะ ก็ตอนนี้อยู่ในบ้าน เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็วิธีสร้างแก๊งก็ให้เรามาที่ตรงนี้ ตรงไหนก็ได้ครับภายในบ้านนะครับ สร้างแก๊งก็ กดทับสร้าง อ่า บ้านหนึ่งจะสร้างแก๊งได้แค่แก๊งเดียวนะครับ ถ้าสร้างแก๊งอื่นก็แบบ เอาตั้งชื่อนี้ อ่า สร้างได้แล้วนะครับ ได้สร้างแก๊ง ถ้าเรากดสร้างใหม่ดู เดี๋ยวผมออกแก๊งให้ดูก่อนนะ อ่า ผมสร้างใหม่นะ ตรงนี้สร้างไม่ได้ปลดไปสร้างในบ้านอื่น นะ เพราะว่าตรงนี้สร้างไม่ได้แล้ว เพราะว่ามีแก๊งแล้ว โอเค เดี๋ยว แป๊บนึง ผมเมคตัวเองให้เป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ด โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเกิดที่บ้านกัน โอเคครับ ก็มาเกิดที่บ้านแล้ว ถ้าเราจะให้ไปเกิดที่ตรงจุดเกิดแก๊งก็กดทับ เอส ซี ครับ แล้วก็กดทับ Q อ่า เพื่อไปตายดู อ่า ก็จะมาเกิดตรงนี้ ก็กด เอ แอล ที บวก F แล้วก็เอาปืน ปืนก็จะมีเบสิกมาให้ครับ ถ้าจะโดเนทอะไรเพิ่มก็ติดต่อแอดมินทีหลัง โอเค เราก็มีบ้านมาละ จากนั้นก็กด Y ออก นอกบ้าน มีซับเบิลโชว์ อ่า อันนี้รถไม่เกี่ยว รีไปก่อนนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยว ต่อไปพอเรามีบ้านแล้วใช่ไหม อ่า เราก็ ต้องมีแก๊งก่อน อ่า เอ้ย มีรถ ก็กดทับ buy car แก๊ง อ่า ก็จะมีรุ่นรถขึ้นมา แล้วก็ซื้อมาเลย นะครับ เงินก็อาจจะหายากนิดนึง ใครจะโดเนท เอ็ม ก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับ อ่า จากนั้นก็ save car แก๊ง นะ แล้วก็ รถก็จะไปอยู่ตรงที่เรา save นะครับ ของแต่งก็อยู่นะ เดี๋ยว เอาเป็นพวก ผมขอแต่งรถด้วยระบบ วี ไอ พี นะครับ ก็เป็นสมาชิกพรีเมียมก็แต่งได้แบบนี้ อ่า ตอนนี้ดึกดื่น ก็ save save อ่ารถมันก็จะไปเกิดนะครับ โอเค แล้วก็ซื้อรถมาใหม่ เอาผมซื้อแม่งทีเดียวเลยนะ นะครับ โอเค ประมาณนี้ นะครับ โอ้ย โอ้ย <laughs> ติดติด ติดอะติดอะทำไงอะ ซื้อ <laughs> ถ้าติดแบบนี้ก็คิวเลยแล้วกัน คิวไว้ก่อนแล้วกัน ถ้ามันติด อ่ะเกิดอ่ะ ไปออกเอาบ้านทางอยู่นี่ นี่ครับอ่ะกด Y ออกโอเค คือต้องมีบ้านก่อนว่างั้นเถอะ <laughs> สร้างแก๊งได้นะครับแต่ถ้าเป็นแอดมินก็ถ้าจะไปสร้างตรงอื่นที่ไม่ใช่บ้านก็ได้แหละครับอืม แต่เป็นว่าถ้าสร้างที่บ้านมันก็ <coughs> ถือว่าดีกว่าเนาะ โอเคเดี๋ยวต่อไปก็ ตอนนี้ก็ อ่า save car แก๊ง นั่ง save รถกัน นะก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็กด save ไปเรื่อยๆ ชื่อแก๊งตอนนี้ต้องเป็นอังกฤษนะครับ <laughs> ถ้าเป็นชื่อไทยรู้สึกต้องรอระบบอีกทีไม่รู้ว่าเป็นไรนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคครับ ประมาณอย่างนี้ความจริงสร้างแก๊งเมื่อกี้ใช้เงินหนึ่งแสนเอสนะครับ ใช้เงินในเกม โอเค ก็เป็นอย่างนี้ ถ้าเราเปลี่ยนสีรถมันจะมีคำสั่งหนึ่งว่า อ่าเป็นคำสั่งให้ให้ weight color นะ ให้เปลี่ยนสีรถ แก๊งแล้วก็ save car แก๊งอีกทีนึง save car แก๊งอันนี้อ่าฟรีนะครับก็จะเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนที่แต่อย่าไป save ที่อื่นนะครับถ้า save ที่อื่นเดี๋ยวถ้าไปเจอรถไหนมาลงก็เดี๋ยวจะลบไปทิ้งเลยนะครับ โอเคก็จะได้มาอย่างนี้ ก็ buy car แก๊ง อ่าผมเอาฮอหน่อย นะครับพยายามอย่าไป save ที่อื่นนะให้ให้ save อยู่ที่ใกล้บ้านที่สุด อ่ะ แล้วก็ เราก็มาเรียงมาเรียงฮอกันอะไรกัน ว่ากันไปนั่นนะครับ อืม ก็เป็นอย่างนี้ไป ก็จะได้อย่างนี้ขึ้นมาก็ได้รถละ ต่อไปนะครับก็จะเปลี่ยนสีชื่อก็กดทับ change color แก๊ง ก็เลือกแถบสีเอาเลยครับว่าจะเอาสีอะไรผมเอาสีนี้แล้วกันแล้วจากนั้นก็กด เอฟ หก ทับอัปเดตแก๊งอีกทีนึง แล้วก็ลองกดทับ F H ดูนะ ก็ก็จะมีขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ไอที่สร้างแก๊งไปชื่อ A ใช่ไหมเดี๋ยวผมก็เปลี่ยนชื่อก็ change name แก๊งนะครับ ราคาสามแสนเอส ก็ว่าไปนั่น อ่าเปลี่ยนแล้วก็กดครับ อัปเดตแก๊งอีกทีนึง แล้วก็ F ดูก็เป็น Animal แหละ โอเคครับ ก็ ถ้าสมมุติเราเข้าบ้านแล้วก็พยายามจำจุดบ้านไว้ ความจริงถ้าออกจากบ้านมาแล้วมัน ถ้าสมมติเราไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านนี้ เราเรา sell house อะ ปุ๊บ อ่า เราต้องออกจากแก๊งก่อน เพราะเราไป lead เลย sell house ไม่ได้ อ่า เดี๋ยวเข้าบ้านก่อน อ้าว ชิบหาย เดี๋ยวเข้าไปก่อนแล้วกัน อ่า ออกมา โอเค เป็นอย่างนี้นะ เราก็ต้อง เข้าไปเอาปืน ที่เหลือก็บวกกันเลยแล้วกันนะ ส่วนร้านอย่างนี้ต้องมาดูกับแอดมินเอา นะ ก็ประมาณนี้ พยายามมีบ้านเป็นของตัวเองไว้ นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ได้แกงมาละ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน มาเล่นกันเยอะๆก็ได้ครับ แต่ว่ามาแล้วอย่าขอหน่อยก็แล้วกัน นะ <laughs> ครับ โอเคครับ ก็ฝากด้วยแล้วกัน เปิดนานครับผม ตอนนี้ ที เอส ยังใช้ไม่ได้ คนยังไม่ค่อยเล่นเยอะเท่าไหร่ นะครับ ก็เปิดมาประมาณเดือนกว่าละ เกือบสองเดือนแล้วครับ เดี๋ยวก้าวสู่เดือนที่สามแล้ว โอเคครับ งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน